เปิดขั้นตอนเตรียมความพร้อมการเข้ากราบพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง การแต่งกาย ประชาชนทั่วไปและนักเรียนนักศึกษา ผู้ชายสวมชุดสุภาพไว้ทุกข์ แต่งกายด้วยเสื้อสีดำมีปก หรือเสื้อเชิ้ตสีขาวผูกเนคไทสีดำ กางเกงขายาวสีดำทรงสุภาพ ผู้หญิงสวมชุดสุภาพไว้ทุกข์ แต่งกายด้วยเสื้อมีแขนไม่รัดรูป กระโปรงหรือผ้าถุงยาวคลุมเข่า สำหรับนักเรียนนักศึกษา แต่งกายตามเครื่องแบบที่ถูกต้องตามระเบียบ ขอความร่วมมืองดสวมเสื้อยืดคอกลม เสื้อแขนกุด กระโปรงสั้นเหนือเข่า กางเกงขาสั้น และกางเกงยีน ทั้งนี้ในกรณีเครื่องแต่งกายไม่เหมาะสม สามารถขอยืมผ้าถุงได้ที่จุดบริการยืมผ้านุ่ง อุโมงค์หน้าพระลาน สำหรับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ สามารถแต่งเครื่องแบบปฏิบัติราชการ หรือผู้ชายแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตสีดำหรือสีขาว ผูกเนคไทสีดำ หากจะสวมสูทหรือสวมเสื้อคลุมให้ใช้สีดำ และสวมปลอกแขนไว้ทุกข์ด้านซ้าย ผู้หญิงสามารถแต่งกายด้วยชุดสุภาพตามรัฐพิธี สีดำล้วน กระโปรงยาวคลุมเข่า โดยพระบรมมหาราชวังจะเปิดให้ประชาชนเข้ากราบพระบรมศพ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แบ่งออกเป็น สี่ ช่วงเวลา ช่วงที่ หนึ่ง แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ช่วงที่ สอง สิบสองนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ช่วงที่ สาม สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงที่ สี่ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สำหรับเส้นทางการเข้ากราบพระบรมศพ จะเข้าทางประตูมณีนพรัตน์พระบรมมหาราชวัง และออกทางประตูเทวาภิรมย์ ซึ่งจะมีสองเส้นทางตามช่วงเวลาดังนี้ สำหรับเส้นทางการเข้ากราบพระบรมศพช่วงเวลาตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที จะเข้าทางประตูมณีนพรัตน์พระบรมมหาราชวัง เลี้ยวซ้ายผ่านห้องจำหน่ายบัตร เดินไปตามระเบียง ออกประตูศรีรัตนศาสดา ผ่านหมู่พระมหามณเฑียร เข้าบริเวณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ขึ้นกราบพระบรมศพ เสร็จสิ้นแล้วให้ออกจากพระบรมมหาราชวังทางประตูเทวาภิรมย์ สำหรับเส้นทางการเข้ากราบพระบรมศพ ช่วงเวลาตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จะเข้าทางประตูมณีนพรัตน์พระบรมมหาราชวัง เลี้ยวขวาผ่านแผนกแพทย์หลวง เลี้ยวซ้ายแยกกองรักษาการวิเศษชัยศรี เดินผ่านประตูพิมานชัยศรี เลี้ยวขวาหน้าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เข้าบริเวณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ขึ้นกราบพระบรมศพ เสร็จสิ้นแล้วให้ออกจากพระบรมมหาราชวังทางประตูเทวาภิรมย์ ในการนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดรถรางรับส่งประชาชนจากประตูเทวาภิรมย์ไปยังสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สนามชัย และลานจอดรถสนามหลวง รวมถึงกรุงเทพมหานครได้จัดตั้งจุดบริการพักคอยสำหรับประชาชนที่เดินทางเข้ามากราบพระบรมศพที่บริเวณสนามหลวงด้วย